เริ่ม
ครับผมนักเรียนนายร้อยสิทธาสมิมชั้นที่หนึ่งตอนงอไข่สามเลขที่สี่ครับ
ไทยหนึ่งเตรียมตัว
เตรียมตัวปฏิบัติ
ไทยสองรวมพล
ปฏิบัติ
ไทยสามข้าพเจ้าพร้อมท่านพร้อมหรือยัง
ปฏิบัติ
ไทยสี่ไปข้างหน้าหรือตามข้าพเจ้า
ต่อหน้าหรือตามเจ้าปฏิบัติ
ท่าที่ห้ามาหาข้าพเจ้า
มาเจ้าปฏิบัติ
ท่าที่หกหยุดหรือหยุดพัก
หยุดหรือพัก ปฏิบัติ
ท่าที่เจ็ดรูปขบวนหมู่แถวตอน
ลงมือตอนปฏิบัติ ถูกแล้ว
ท่าที่แปดกระจายกำลัง
กระจายกำลังปฏิบัติ
ท่าที่เก้า ถูกโจมตีทางอากาศ
ปฏิบัติ
ท่าที่สิบ ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ
ปฏิบัติ
ท่าสิบเอ็ด ไม่เข้าใจคำสั่งจะให้ปฏิบัติอย่างไร
ปฏิบัติ
ท่าที่สองเพิ่มความเร็ว
เร็วปฏิบัติ
ท่าที่สามเริ่มยิง
เริ่มยิง ปฏิบัติ
ท่าที่สี่หยุดยิง
หยุดยิงปฏิบัติ
ท่าที่สิบห้าเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาขณะเคลื่อนที่
เลี้ยวซ้ายหรือ นี่ปฏิบัติ
ท่าที่สิบหกเตรียมปฏิบัติการ
เรียนการ ปฏิบัติ
ท่าที่สิบเจ็ดติดดาบ
ติดตามปฏิบัติ
ท่าที่แปดคุ้มครองการรบของฝ่ายเรา
ผมรองการรบฝ่ายเราปฏิบัติ
ท่าที่สิบเก้าเลิกปฏิบัติ
เลิกปฏิบัติปฏิบัติ
ท่าที่ยี่สิบสัญญาณเตือนภัยนิวเคลียร์
สัญญาณเตือนภัยนิวเคลียร์ปฏิบัติ
ท่ายี่สิบเอ็ดพบข้าศึก
โอข้าศึกปฏิบัติ